สวัสดีครับพบกับผมมงคลกะรัตนุถะในรายการ Doctor Fish Story ครับ episode นี้ครับผมจะมาชวนพูดคุยครับในเรื่อง อยากได้เงินเดือนหลักแสนต้องทำอย่างไร นะครับ หลายคนครับอยากประสบความสำเร็จในการทำงานอยากมีเงินเดือนสูงๆอยากมีความมั่นคงในการทำงาน ทุกสิ่งที่เราคิดครับสามารถเป็นจริงได้ต้องบอกแบบนี้ครับว่ามันสามารถเป็นจริงได้ ถ้าเรามีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องและไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคในการทำงานนะครับ หลายคนนะฮะเวลาทำงานมักชอบบ่น ว่างานหนักจังเลยนะฮะทำไมใช้แต่ฉันใช้แต่ฉันแต่เขาลืมคิดไปว่าวันนี้เรามาทำงานเรามาเพื่อพัฒนาตนเองครับ หลายคนมาทำงานแค่อยากได้เงินเดือนสูงๆแต่ความสามารถไม่ถึงขาดทักษะขาดประสบการณ์ซึ่งวันนี้เราอาจต้องเปลี่ยน mindset ใหม่ นะฮะ บ่นไปนะฮะมันก็มีอะไรดีขึ้นครับนั้นเรากลับมามองตัวเองก่อนว่าวันนี้เราคู่ควรกับเงินเดือนที่เราได้รับหรือยังหรือถ้าเราอยากได้มากกว่านี้วันนี้สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือเราต้องกล้าทำงานที่ท้าทายขึ้น ยากขึ้นนะฮะงานมันต้องเหนื่อยขึ้นแน่นอนครับรายได้สูงก็ย่อมมา ด้วยการทำงานที่หนักขึ้นนะครับแต่ว่าหนักขึ้นไม่ใช่ใช้แบบแรงทำนะฮะเราก็ต้องใช้ความคิดแล้วก็หาเครื่องไม้เครื่องมือนะครับมาพัฒนาตนเองเพื่อเราก้าว ไปสู่อนาคตที่ดีกว่าเดิมนะครับนั้นวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะมาเล่าครับก็คือในอดีตครับ ผมทำงานต้องบอกก่อนว่าผมผมเรียนจบรัฐศาสตร์มานะครับจริงๆผมอยากทำงานราชการนะอยากเป็นปลัดอำเภอแต่ว่าด้วย ชีวิตมันพลิกผันนะฮะผม มองว่าการไปสอบราชการเนี่ย โอ้โหดูแล้วหลายหมื่นคนมากๆเราคงสู้เขาไม่ไหวหรอกนะฮะและมันอาจจะไม่เหมาะกับเราก็ได้แต่ถามว่าชอบรัฐศาสตร์ไหมชอบมากๆนะฮะผมก็เลย หันเหไปทำงานฝ่ายบุคคลนะจริงๆฝ่ายบุคคลเนี่ยก็ไม่รู้จักแล้วฮะพอดีคุณพ่อเนี่ยท่านจุดประกายท่านเคยพูดว่าเอออยากจะฝากงานให้ทำฝ่ายบุคคลที่ รัฐวิสาหกิจที่หนึ่งนะฮะแต่ว่าผมก็ไม่ได้ไปทำงานที่นั่นนะฮะเนื่องจาก เราก็อยากหางานของเราด้วยตัวเองแต่ว่าไอ้คำว่าฝ่ายบุคคลเนี่ยมันจุดประกายผมนะฮะแล้วตอนเรียนรามเนี่ยมันมีหัวข้อนึงเป็นเรื่องของการบริหารงานบุคคลซึ่งผมรู้สึกว่าเออการทำงานกับคนเนี่ยน่าสนุกดีนะน่าท้าทายดีนะครับแล้วก็ผมเรียนจบปีห้าสิบ ก็เลยไปสมัครงานนะฮะที่บริษัทรถยนต์ที่หนึ่งนะฮะชื่อบริษัทโตโยต้าเพตราจำกัดอยู่แถวจังหวัดปทุมธานีนะฮะก็โชคดีมากครับที่วันนั้นนะฮะเจ้านายเก่าผมเนี่ยชื่อว่า พี่ ยงยุทธอิ่มเงินเนี่ยเขาก็ให้โอกาสผมจากเด็กเด็กไม่มีประสบการณ์มาทำงานในด้าน เอช อาร์ นะครับซึ่งผมทำงานอยู่ที่นั่นเนี่ยตั้งแต่ปีห้าสิบจนถึงประมาณปีห้าสิบห้าก็ก่อนน้ำท่วมนะจากเงินเดือนเนี่ยเงินเดือนตอนนั้นก็ไม่ได้มากประมาณ แปดพัน บาทนะฮะก็คือตอนตอน probation เนี่ยทดลองงานสามเดือนก็ เจ็ดพันห้าร้อย ผ่านโปรก็ แปดพัน นะฮะทำงานสี่ปีเงินเดือนแค่ประมาณ หนึ่งหมื่น ไม่เกิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะฮะซึ่งถามว่าน้อยไหมก็น้อยนะก็น้อยนะแต่ก็ก็โอเคครับซึ่งมันก็ไม่ได้เดือดเดือดร้อนอะไรเพราะว่าตอนนั้นผมโชคดีคือผมอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เขาก็มีเงินเดือนนะฮะบ้านไม่ต้องเช่านะฮะแล้วก็เราไม่มีภาระค่าใช้จ่ายเลยมากสมัยก่อนนะครับซึ่งผมทำงานเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าผมทำโชคดีมากๆคือที่นี่เหมือนเป็นโรงเรียนให้กับผมนะก็ให้งานผมค่อนข้างเยอะมากๆนะให้โอกาสผมทำทุกๆด้านนะไม่ว่าจะเป็นถ้าอยู่ในฟังก์ชันของ เอช อาร์ ก็จะมี Recruit ก็คือสรรหาว่าจ้างนะครับทำในเรื่องของฝึกอบรม Training ทำในเรื่องของแรงงานสัมพันธ์นะครับ ทำในส่วนของประเมินผลทำแผนกลยุทธ์นะฮะคือทำทุกอย่างยกเว้นทำเงินเดือนที่ไม่เคยได้ทำนะฮะซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าผมโชคดีมากๆแล้วผมรู้สึกรักที่นี่และมีความผูกพันที่นี่นะครับ แต่คำว่าผูกพันทำไมทำไมถึงลาออกก็เพราะว่าเมื่อเราทำงานในส่วนของฝึกอบรมเนี่ยเรารู้สึกว่าเราได้เจอคนเก่งๆที่เป็นวิทยากรเราก็อยากเป็นแบบเขามากนะครับก็เลยไปตั้งเป้าหมายในชีวิตว่าถ้าวันหนึ่งนะฮะถ้าอายุไม่เกินสามสิบเนี่ยเราจะต้องเป็นวิทยากรให้ได้นะครับแล้วก็ประจบกับตอนนั้นเนี่ยอยากหาเวลา ที่ไปพัฒนาตัวเองมากมากขึ้นเพราะว่าตอนนั้นทำงานจันทร์ถึงเสาร์ก็หยุดแค่วันอาทิตย์วันเดียวซึ่งมันอาจจะไม่พอก็อยากหางานที่หยุดเสาร์อาทิตย์นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นซึ่ง เอ่อ เงินเดือนเนี่ยหลักแสนถามว่าทำยังไงอะนะฮะผมว่ามันมันไม่ยากหรอกนะทุกวันนี้ผมผมมีรายได้เนี่ยนะฮะถ้าก่อนโควิด สิบเก้า เนี่ยนะปัจจุบันนี้ไม่มีรายได้นะฮะเพราะว่าเนื่องจากอ่าต้องหยุดพักในเรื่องของการทำงานไปก็เกือบเกือบเดือนกว่าแล้วนะครับ ก่อนที่จะเจอโควิด สิบเก้า ผมมีรายได้นะฮะเดือนละเป็นแสนนะครับ บางเดือนพีคๆก็ ห้าหก แสนนะครับต่อเดือนนะต่อเดือนนะปีนึงก็ ประมาณอย่างปีที่แล้วก็เกือบสี่ล้านนะครับ ทำยังไงครับก็อย่างที่ผมบอกก็คือเราต้องพัฒนาตนเองนะครับเราต้องเรียนรู้เราต้องกล้าที่จะตั้งเป้าหมายในชีวิตว่าวันนี้ฉันอยากมีรายได้เดือนละหลักแสนสำคัญคือเป้าหมายเราต้องชัดเจนก่อนว่าเรา กล้ามากพอหรือเปล่าที่จะตั้งเป้าหมายสูงๆเพราะการตั้งเป้าหมายสูงๆเนี่ยมันมาพร้อมด้วยความท้าทายในตัวเอง มันมาพร้อมกับความยากความเหนื่อยนะฮะนั้นผมตอนนั้นผมไม่ได้ตั้งเป้าหมายอยากมีรายได้หลักแสนแต่ผมแค่อยากเป็นวิทยากรนะครับ ตอนผมลาออกนะครับผมก็โชคดีเหมือนกันตอนนั้นเงินเดือนนะที่ที่กล่าวเนี่ยนะครับก็ประมาณ หนึ่งหมื่น ไม่เกิน หนึ่งหมื่น หนึ่งพัน บาทนะฮะ ผมก็ย้ายลาออกไปอยู่ที่ใหม่นะก็โชคดีเงินเดือนก็อัพขึ้นมานะฮะ ก็ได้ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือนนะฮะแล้วก็ที่นี่ก็เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตผมนะฮะเพราะว่า เนื่องจากปัจจุบันผมสอนในเรื่องของ mindset เรื่องของทัศนคติเชิงบวกการคิดเชิงบวกนะฮะก็ได้จากที่นี่นะครับบริษัท เอ บี ดี Healthcare จำกัดซึ่งตอนนั้นเนี่ย หัวหน้าผมเนี่ยผู้จัดการเนี่ยชื่อว่าพี่ตั้มเนี่ยก็ให้โอกาสผมไปสอนเรื่องนี้กับคนในองค์กรนะทำให้ผมต้องศึกษาพัฒนาตนเองนะครับจน รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยทางเราละทางเราละใช่ละแล้วผมก็ มีโอกาสก็ไปหา connection สำคัญครับวันนี้คุณอยากมีรายได้ที่สูงขึ้นคุณต้องมีเพื่อนคุณต้องมีมิตรภาพคุณต้องสร้าง connection เพราะเวลาคุณไป อยู่ในสังคมเนี่ยโดยเฉพาะสังคมที่มีพลังบวกๆสังคมที่สมมติผมอยากเป็นวิทยากรผมก็ไปอยู่ในสังคมของวิทยากรไปฟังประสบการณ์ไปฟังวิธีการนะก็เหมือนเราเรียนทางลัดนะว่าแต่ละคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยในอาชีพเขาทำยังไง นะฮะเราก็ได้เรียนรู้โดยที่บางครั้งเราไม่ต้องไปหาหนังสืออ่านเราฟังประสบการณ์จากเขาเราได้รู้จักเขาเราเป็นเพื่อนกันเพื่อนย่อมช่วยเพื่อนเราก็ขอมุมมองของความรู้เขานะครับนั่นก็คือบันได เขาเรียกว่าทางลัดสำหรับผมนะแต่แน่นอน เมื่อเราฟังเขาแต่ถ้าเราไม่มาปฏิบัติไม่มาพัฒนาตนเองมันก็แค่นั้นนะผมก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นเราลองไปทำจริงๆจังๆดีกว่านะผมก็เลยตัดสินใจครับทำงานที่ เอ็ม บี ดี Healthcare ประมาณเกือบเกือบสิบเอ็ดเดือนก็ลาออก นะคราวนี้มุ่งมั่นเลยจะเดินถนนสายวิทยากรนะฮะ ก็ไปนะฮะ พอไปทำสักประมาณ สองสาม เดือนทุกอย่างมันก็ไม่ใช่นะฮะเนื่องจากตอนนั้นเราอาจจะเด็กเกินไปนะผมตอนนั้นผมก็ประมาณยี่สิบหกนะฮะยี่สิบห้า ยี่สิบหกนี่แหละก็เด็กเกินไปนะที่จะมีคนมาจ้างเรานะถึงแม้ในช่วงแรกๆที่ก่อนที่ผมจะลาออกก็จะก็มีคนจ้างผมประมาณ สองสาม งานนะครับแต่ว่าตอนนั้นเนื่องจากเราอาจจะประสบการณ์น้อยนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันควรจะต้องมีประสบการณ์มากกว่านี้แต่ในเมื่อเราตัดสินใจแล้วนะฮะเราก็ต้องเดินหน้าต่อนะฮะตอนนั้นเนี่ยผมก็หันเหนะฮะมาเขียนหนังสือด้วยนะตอนนั้นก็เขียนหนังสือประมาณ สองสาม เล่มนะฮะแล้วก็ พอผลงานมันเริ่มออกไปเนี่ยผมก็เริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นนะแต่ก่อนหนังสือที่มันจะออกเนี่ยนะตอนนั้น ประมาณสักปลายปลายปีสองพันห้าสิบห้าเนี่ยผมก็มีโอกาสไปทำ organize ที่หนึ่งเป็นเป็นเซลล์นะซึ่งงานเซลล์ก็เป็นงานที่ผมผมไม่ชอบเลยนะเป็นเป็นงานที่แบบ เอ่อไม่ชอบง้อคนอะนะฮะแต่ก็ได้โอกาสจากผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่ให้ลองอ่ะผมก็ลองลองทำไปทำมาเฮ้ยสนุกดีนะครับ พอมันเริ่มขายได้มันเริ่มสนุกมันเริ่มทำให้เราเรียนรู้มากขึ้นว่าการจะมีรายได้ที่สูงขึ้นเนี่ยวันนี้ถ้าคุณทำ back office มันยากมากต้องบอกว่า back office มีคุณค่านะแต่มันยากมากที่คุณจะได้เงินหลักเงินเดือนหลักแสนยกเว้นคุณจะเป็นระดับผู้จัดการเป็นผอ.เป็นระดับบริหารแต่ถ้าเป็นเป็นแค่พนักงานหัวหน้างานหรือแม้แม้กระทั่งบางทีเป็น ผู้จัดการบางองค์กรเงินเดือนก็ยังไม่ถึงแสนนะครับงั้น วันนี้นะครับผมผมโชคดีก็คือผมได้เรียนรู้งานเซลล์งานขายนั้นงานขายเนี่ยมันคืองานที่ตอบโจทย์มาทำให้เรามีโอกาสที่จะหาเงินรายได้หลักแสนได้นะฮะแต่ตอนนั้นเนี่ยผมก็ยังไม่มีรายได้หลักแสนนะก็เป็นแค่หลักหมื่นไปก็ทำไปตอนนั้นผมก็ทำ organize ด้วยควบคู่กับการเขียนหนังสือนะจนกระทั่งวันหนึ่งที่โอเค ประมาณหนึ่งตุลาปีสองพันห้าสิบหกเนี่ยผมก็มาเปิดบริษัทฝึกอบรมของตัวเองก็คือเป็นธุรกิจบริษัทของตัวเองเลยนะฮะชื่อว่าบริษัท Dr.fish จำกัดนะครับจากนั้นเนี่ยผมก็เริ่ม เอาประสบการณ์ที่ผมเนี่ยไปทำงานขายนะไปคุยลูกค้ามี connection เราก็เริ่มมาทำของตัวเองครับสร้างแฟนเพจสร้าง Facebook เขียนบล็อกเขียนบทความในโลกออนไลน์ทำทุกอย่างจนจนเริ่มมีคนรู้จักนะครับแล้วรายได้มันก็มามากขึ้นเรื่อยๆนะฮะมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งอย่างที่ผมบอกครับทุกวันนี้นะฮะก่อนโควิด สิบเก้า ผมมีรายได้หลักแสนต่อเดือนนั้นเงินแสนไม่ยากเลยนะฮะ ไปต่อปีก็เป็นหลักล้านนะครับนั้นทุกอย่างมันกลับมาที่หนึ่งก็คือวันนี้เราต้องมีเป้าหมายก่อนนะเป้าหมายต้องชัดเจนก่อนว่าเราอยากเป็นอย่างไร สองครับ เมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว เราต้องวางแผนนะฮะวางแผนเลยครับว่าแต่ละวันเนี่ยเราต้องทำเรื่องอะไรบ้างอย่างผมเนี่ย ผมวางแผนเลยครับตื่นเช้ามาต้องเขียนบล็อกนะฮะเขียนบทความโอ้ตอนนั้นผมเขียนบทความเยอะมากนะฮะแล้วก็เขียนหนังสือนะค่อนข้างเยอะมากนั้นเราต้อง รู้ก่อนว่า คนจะมาจ้างเราเขาจะจ้างจากอะไรแน่นอนครับเราต้องมีโปรไฟล์นะเราต้องมีผลงานในเชิงของทางวิชาการนะครับนั้นผมก็เลยเขียนหนังสือมาก็โชคดีที่ได้รู้จักบก.หลายๆที่แล้วเขาก็ได้ให้โอกาสเรานะฮะ นั้นผมทำแบบนี้ตลอดเวลาทุกๆวันนะให้ความรู้สร้างความเชี่ยวชาญสร้างแบรนด์ขึ้นมาในเรื่องของคิดบวกนะผมมีสโลแกนว่าคิดบวกคิดถึง Dr.fish เราก็ทำแบบนี้มาตลอด หกเจ็ด ปีนะครับจนกระทั่งมาเจอโควิด สิบเก้า นี่แหละนะซึ่งก็ไม่เป็นไรนะผมก็ก็เปลี่ยนตัวเองครับก็มาทำนะทำออนไลน์นะให้ความรู้สอนฟรีในโลกออนไลน์เก็บเงินบ้างประปรายนะครับก็ก็สนุกดีถึงแม้รายได้อาจจะไม่สามารถกลับมาเป็นเดือนละหลักแสนได้นะครับเพราะว่าทุกอย่างเราก็เพิ่งเริ่มต้นแต่ผมเชื่ออย่างนึงครับว่า เดี๋ยววันหนึ่งโควิด สิบเก้า หมดไปเราก็สามารถกลับไปทำงานเหมือนเดิมได้แต่ตอนนั้นเราจะมีสองขาละมีทั้งออนไลน์ที่เราได้เริ่มสร้างไว้บ้างแล้วนะฮะแล้วเราก็มีโลกออฟไลน์ซึ่งคนเริ่มรู้จักเรานะครับเพราะว่าผมได้ ได้มีการแบ่งปันนะฮะให้ความรู้คนแบบฟรีๆไม่เสียเงินแล้วทุกคนก็ก็มาเรียนรู้กับผมนะก็ค่อนข้างเยอะละเราก็ได้มี connection กับคนใหม่ๆนะครับแล้วผมเชื่อว่าเพื่อนย่อมช่วยเพื่อนนะครับอันนี้ก็คือ วิธีการของผมนะฮะนั้นเมื่อคุณมีเป้าหมายชัดเจนคุณวางแผนให้ดีนะสิ่งสำคัญคือคุณต้องลงมือทำหลายคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะอะไรเพราะขาดการลงมือทำไม่กล้าลงมือทำหรือทำแล้วไม่สุดทำแล้วเกิดอาการท้อนั้นวันนี้คุณต้องไม่ท้อระหว่างทางถึงแม้คุณจะเจอ คนที่ดูถูกเหยียดหยามคุณถามว่าผมเคยเจอไหมผมก็เคยเจอแต่ผมไม่เคยสนใจเลยผมยังมุ่งมั่นในเส้นทางที่ผมตั้งใจเอาไว้นะแล้วผมก็ไปไปไปแต่ระหว่างทางที่ผมไปผมก็ต้องกล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยอะไรที่มันไม่ใช่เราก็ต้องทิ้งเราก็ต้องไม่ยึดติดนะเปลี่ยนแปลงทิ้งไปนะครับแล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลาสำคัญมากๆครับก็คือข้อที่ห้าเรียนรู้สิ่งใหม่ๆพัฒนาตนเองนะครับฟังคนอื่นบ้างอ่านหนังสือเยอะๆนะฮะแล้วก็ไป สร้าง connection สำคัญครับ connection มิตรภาพนะเพื่อนย่อมช่วยเพื่อนและสุดท้ายครับก็มุ่งมั่นอย่าย่อท้อนะครับถ้าคุณไม่ท้อสักอย่าง ความฝันมันจะกลายเป็นจริงแน่นอนนะผมเชื่อแบบนี้นั้น ลองดูครับผมเชื่อว่าคนทำงานนะครับ ถ้าวันนี้เราอยากประสบความสำเร็จเราอยากมีรายได้หลักแสนนะครับลองเอาเคล็ดลับที่ผมให้ไปใช้ดูนะไม่ยากเลย มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับวางแผนลงมือทำกล้าเปลี่ยนแปลงนะครับพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องนะครับสร้าง connection แล้วก็มุ่งมั่นไม่ท้อต่อปัญหาและอุปสรรคนะครับสำคัญมากๆเลยนะหรือถ้าเกิด เราอยากรู้นะครับเรื่องราวนะฮะที่เป็นเชิงลึกมาปรึกษาผมได้ผมยินดีเลยนะก็มาที่ Facebook ผมก็ได้ครับ แฟนเพจครับ ดี อาร์ จุด ฟิต นะฮะ Doctor Fit นะฮะหรือทาง ไลน์ แอดนะฮะก็ Doctor Fit เช่นกัน D แอด มีแอดข้างหน้านะฮะ ดี อาร์ จุด ฟิต เช่นกันนะครับแล้วก็พบกับ Doctor Fish Story นะครับผ่านทางช่อง YouTube นะฮะจันทร์พุธศุกร์ เจ็ดโมงครึ่งนะครับหรือผ่านทางพอดแคสต์ Podbean นะฮะ Anchor นะฮะแล้วก็เร็วๆนี้นะฮะทาง Doctor Fish Story ก็จะมีเป็นคลิปวิดีโอด้วยนะต่อไปก็อาจจะได้เห็นหน้าผม <laughs> นะในในช่อง YouTube มากขึ้นนะครับหลังจากที่เรารู้จักผ่านเสียงมาพอสมควรนะแต่ว่าก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับว่าจะมีคลิปนี้มาเมื่อไหร่แต่บอกเลยครับว่าในเดือนพฤษภาคมนี้แน่นอนนะครับก็วันนี้ขอบคุณนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ